การเผยพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้จากที่ปฐมกาลบทที่สี่ข้อที่เก้าถึงสิบห้า มีหัวข้อว่าการพิพากษาโทษคาอิน พระเจ้าพิพากษา โทษคาอิน โอเค เมื่อพระเจ้า รู้เรื่องสำหรับการกระทำใจของคาอิน เมื่อเขาถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า คาอินกับอาเบลถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า แต่พระเจ้ารู้ อยู่ในใจของคาอินและ ถวายเครื่องบูชาแด่ พระเจ้า เมื่อพระเจ้าไม่รับ ถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าของคาอิน ในใจคาอินนั้นรู้สึกเตรียมตัว ทำบาปใหญ่หมดเลย คนนั้นไม่รู้อาเบลก็ไม่รู้ แต่พระเจ้ารู้ กำลังติดตามอยู่ติดตาม อ่าสมมติว่า ทำกระทำผิดของเราตั้งแต่แรกที่ตำรวจติดตาม <laughs> อันตรายใช่ไหมล่ะ <laughs> แต่ว่าส่วนใหญ่มัน เขาไม่รู้ตำรวจติดตามอยู่ มนุษย์เรานี่ทำผิดอยู่แต่ว่าพระเจ้ากำลังติดตามการกระทำของเราก็ไม่คิด ทำให้ถ้ามันคนไม่เห็นแล้วโอเค โอเคไม่เป็นไรเขาคิดอย่างนั้น เมื่อพระเจ้าเห็นตั้งแต่แรกถึงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นพระเจ้ารู้อนาคตของเขาด้วย ทำให้เป็นอย่างไร ก็ต้อง พระเจ้ามันจำเป็นต้องเตือนใครเพื่อไม่ตาย ให้มีโอกาสให้มีโอกาส แต่เป็นอย่างไรเรารู้ว่าเขาก็รู้สึกไม่ชอบพระเจ้าและเกลียดชัง น้องชายอาเบล และชักชวนเขาไปที่นั่นและฆ่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ใช่อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไม่ได้ ต้องพิพากษาและลงโทษใคร ทำให้ พระเจ้ามาหาคาอิน พระเจ้ามาหาคาอิน ถ้าหากว่าตำรวจมาหาผม เพื่อให้รางวัลหรือของขวัญในวันตรุษจีน นี่เป็นตรุษจีนหรือเปล่า อ่า
ไม่
ถ้านั้นดีใจไม่ใช่
ไหว้พระจันทร์
ไหว้พระจันทร์ไหว้พระจันทร์ เอออาทิตย์อาทิตย์นี้เนี่ยก็มีไหว้พระจันทร์เทศกาลไหว้พระจันทร์คนจีนก็ดีคนเกาหลีก็ดีถืออยู่ อืม แต่ สมมติว่าตำรวจ มาหาเราเพื่อให้ของขวัญพิเศษแก่ วันไหว้พระเจ้า ก็ดีใจใช่ไหมครับ ของขวัญเอาของขวัญมานั้นดีใจอยู่แล้ว แต่ว่าตำรวจมาหาผมแต่ว่าไม่ใช่ให้ของขวัญ นี่ไงอย่างไรพวกเราเป็นอย่างไรครับดีใจหรือไม่ดีใจยุ่งแล้วยุ่งแล้ว <laughs> ติดตามอะไรสิ่งที่เราทำผิด <laughs> ยุ่งเลย เมื่อพระเจ้ามาหาคาอินเรื่องนี้ดีแต่ว่าครั้งนี้ที่พระเจ้ามาหาคาอิน นั้นไม่ดีแล้วเพราะอะไร ต้องสอบสวน ไม่ใช่ให้รางวัล ให้ลงโทษ ถ้าไม่มันน่ากลัวพระเจ้ามาหาคาอินก็น่ากลัวจริงๆวันนี้ก็เป็นอย่างนั้น เหมือนหัวข้อการพิพากษาโทษคาอินของพระเจ้าไม่ใช่เลยโอเคประการที่หนึ่งประการที่หนึ่ง พระเจ้า ถาม คาอินที่ ฆ่า อาเบลน้องชายนั้น ข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบ พระเจ้าพระเจ้ามาหาคาอิน ถามว่าอย่างไรครับถามว่า พระคัมภีร์บอกว่า ถามว่าอย่างไร อาเบลน้องชายของเจ้าอยู่ที่ไหน
อาเบลน้องชายของเจ้าอยู่ที่ไหน
พระเจ้าไม่รู้แล้วถามหรือไม่ใช่ ให้มีโอกาส คาอินคิดว่าใครก็ตามไม่รู้ที่เขาฆ่าอาเบลนั้น แต่พระเจ้ารู้ พระเจ้ารู้ตั้งแต่จิตใจของเขาการกระทำหรือทุกทุกอย่างนี้รู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้ามาหาคาอินแล้วถามว่าอาเบลน้องชายของเจ้าอยู่ที่ไหน <laughs> คาอินผู้นี้เนี่ยเป็นยังไง ของพระเจ้าไม่รู้แล้วโกหก มนุษย์เรานี่โกหกเพราะอะไรเขาคงไม่รู้เพราะฉันโกหกถ้ารู้แล้วโกหกไม่ได้ อืมโกหกไม่ได้ใช่ไหมครับ เมื่อพระเจ้าถามว่าน้องชายอยู่ที่ไหนอย่างนั้นแหละคือไม่ไม่ความอะไรแท้จริงนั้นให้เขามีโอกาสกลับใจเสียใหม่สารภาพบาป ไม่ให้รับโทษ อาจจะ พิจารณา หนึ่งจุดหนึ่ง พระเจ้าถาม คาอินอยู่ที่ไหนอาเบลอยู่ที่ไหนคือหมายความว่า พระเจ้าแท้จริงนั้นถามทำผิดของ คาอิน ที่ฆ่าอาเบลน้องชายนั้น ข้อที่เก้า แม้แต่ทำอย่างนี้ แล้วยังมีโอกาสเราบอกแล้วมีโอกาสกลับใจเสียใหม่ เพราะว่าสารภาพบาปแล้ว ของ มีโอกาส ได้รับโทษ มีโอกาสได้รับโทษ ทำให้พระเจ้านั้นแหละ ก็ลงโทษ ก็ให้เขามีโอกาส แม้แต่มนุษย์เรานี่เหมือนกันนี่เราทำผิดพระเจ้าไม่ใช่ลงโทษทันที ต้องมีให้มีโอกาสเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพวกเราช่วงโอกาสที่พระเจ้าให้มีโอกาสเหล่านี้เพื่อสารภาพบาปกลับใจเสียใหม่พวกเรารู้ตัวรู้ตัวและก็สารภาพบาปกลับใจเสียใหม่สารภาพบาปแล้วเป็นยังไง เออคอยยังชั่ว อ่า เวลานี้พระเจ้า ให้มีโอกาสแก่ใครที่เขาก็ฆ่า อาเบลน้องชายของเขานั้น แต่อาเบลนั้นใครนั้นไม่เข้าใจเลยและก็มันไม่รู้พระเจ้าเลยทำให้โกหกต่อพระเจ้า โกหกต่อพระเจ้าเป็นไปไม่ได้หนึ่งจุดสอง ใครทำอะไร ใครนั้นรู้สึกพระเจ้าก็ไม่รู้แน่ เพราะฉะนั้นยังไงปฏิเสธ ผมไม่เกี่ยวครับ ผมไม่เกี่ยวอะไรเลยเป็นอย่างนั้น แน่ข้อที่สิบ อืม คาอินคิดว่าที่พระเจ้าไม่รู้ที่ตัวเองนี่ฆ่าอาเบล เพราะว่าช่วงนั้นแบบคนที่หานี่มันเห็นมันการฆ่าเออาเบลนั้นก็ไม่มีสักคนเดียวเลยเพราะว่าอยู่ที่เป็นทุ่งนาไม่มีคน เออเพราะฉะนั้นโอเคเหมือนกับคนเพราะฉะนั้นโกหกต่อพระเจ้า เพราะฉะนั้นผมกับที่ใครที่เป็นอาเบลที่ตายนั้นไม่เกี่ยวข้องอะไรครับ เกี่ยวสิตัวเองในฆ่า แต่เขาพูดอย่างนั้น การกระทำที่อาคาอินที่ฆ่าอาเบลนั้นเนี่ยมนุษย์เรานี่ไม่รู้ก็ได้ ศาลก็ไม่รู้ก็ได้ แต่เป็นอย่างไร พระเจ้านั้นแหละรู้เพราะอะไร พระเจ้านั้นรู้ตั้งแต่อยู่ในใจของของคาอินที่เขากำลังมันคิดอะไร อย่างนี้รู้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้ารู้อยู่มนุษย์เราไม่รู้ศาลก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นไม่ พิพากษาก็ไม่ถูก แต่พระเจ้ารู้เห็นทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้น ทำให้ แม้แต่คาอิน พูดอย่างนี้แล้วนี่คนนี้เป็นโกหก นะมันรับโทษมากยิ่งขึ้นแน่นอน โอเคประการที่สองใหญ่ เมื่อ พระเจ้าให้มีโอกาสแก่คาอินกลับใจเสียใหม่สารภาพบาปแต่ว่าไม่ใช่ซ่อนตัวเลยและโกหกอย่างนี้แหละพระเจ้าจำเป็นต้องลงโทษคาอินข้อที่สิบเอ็ดและสิบสอง พระเจ้ารู้หมดคาอินนั้นก็ปฏิเสธไม่ใช่ ใครผิดเหมือนพระเจ้าผิดสิ <laughs> ผู้ที่พูดต่อโกหกต่อพระเจ้านั้นเนี่ยเหมือนพระเจ้าผิดอย่างนี้เลย ทำให้พระเจ้าต้องลงโทษ ให้แก่คาอิน ลงโทษที่สำคัญที่สุด คาอินผู้นี้ต้องพึ่งอาศัยดิน พึ่งอาศัยดิน พวกเราต้องพึ่งอาศัยดิน แต่ดินไม่เชื่อฟังเราอย่างนี้เนี่ยยุ่งเลยครับการดำเนินชีวิต การดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ยุ่งจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่างไร เมื่อ ดินนี้ ถูก สาป แช่งแล้วเป็นอย่างไร ไม่เชื่อฟัง ใคร เพราะว่าดินนี้ต้องเชื่อฟังใคร ทำให้ใช้ดินและเขาต้องพึ่งอาศัยดินนั้นแหละ เวลาเดียวกันดินนี้เชื่อฟังดีแล้วที่ไหนก็ตามดินดีดินเชื่อฟังดีก็ผลดีทำให้เขาต้องพึ่งอาศัยอยู่ที่นั่นเลย ท่านทั้งหลายอาจจะรู้ดินดินบางชนิดนั้นรู้สึกดื้อจริงๆเลย มันปลูกอะไรก็ตามไม่ขึ้น ผมเอา มาอะไรเนี่ย 한국에서 가져오신 뭐지? มะม่วงมามา ต้นไม้ที่อิสราเอลอยู่เออลืมแล้ว
ม
ฮะ
มะเดื่อ
มาเดือโอเค มาเดือที่เอามาจากเกาหลี และก็ใช้อยู่ที่กรุงเทพ แต่รู้สึกกรุงเทพนั้นไม่สมบูรณ์แล้วเอามาใช้ที่นี่ แต่ว่าดินที่มาจากภูเขา ไม่อยู่อยู่ได้เหมือนก็อยู่ มีชีวิตมันตายมีชีวิตตาย โอ้ย เหมือนผมช่วยดูแลไม่ดีแล้วเป็นอย่างไรยังปล่อยไว้ที่นั่นแล้วก็มันต้นไม้นี่มาเดือนนี่ตายแล้ว เสียดาย ช่วยดูแลใหม่ ดินนี้เป็นอย่างนี้ไม่เชื่อฟังดินไม่ดีไม่เชื่อฟังที่ขายนั่นแหละต้องพึ่งอาศัยดินแต่ว่าดินนั้นก็ถูกสาปแช่งแล้วเป็นอย่างไร มันไม่เชื่อฟัง นะคาอิน คาอินนั่นแหละจะมันมันมันไปด้วยกันกับดินได้อย่างไรแล้วคือเป็นข้อที่หนึ่งสองจุดหนึ่งเป็นอย่างไรข้อที่ คือคาอินต้องการปลูกต้นไม้ปลูกผักอะไรก็ตามที่มันตอบสนองและให้เจริญถึงจะเข้าอยู่ได้ แต่ดินนี้ต่อไปไม่ ตอบสนอง ไม่ตอบสนอง แท้จริงแล้วธรรมชาตินี้เนี่ยเมื่อเราทำบาปแล้วรู้สึกธรรมชาติมันดื้อเรา เพราะว่าเราดื้อพระเจ้าแล้ว เขาเรียนจากพวกเราทำให้มันธรรมชาติดินอะไรตั้งดื้อเรา เออเพราะฉะนั้นมีปัญหาเรา มันอาศัยดินและปลูกข้าวก็ดีปลูกผักก็ดีปลูกต้นไม้ก็ดีเป็นอย่างนั้นอะไรก็ตามเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นต้นไม้นั้นเป็นอย่างไรเราปลูกแล้วปีนี้แหละรู้สึกต้นผลไม้อย่างดีเลยกินอร่อยมากแต่ปีต่อไปแห้งไม่มีสักลูกเลย ถ้าช่วยช่วยดูแลต้นไม้นั้นดีก็ทุกปีต้องเออมันมันผลไม้ต้องมาให้เรากินได้ แต่ คือ ดินปกติแล้วรู้สึกใช้โปรตีนทั้งหมดแล้วปีต่อไปไม่มีเพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มเติม เป็นอย่างนี้ หมายความว่าดิน ไม่ ตอบสนอง กับไข่ อย่างนี้แหละยุ่งมากยุ่งมาก ทำไมดินไม่ตอบสนองไข่ไม่ตอบสนองพระเจ้าทำให้ดินก็ไม่ตอบสนอง เห็นไหมครับดินไม่ตอบสนองหรือดินมันมันอะไรเนี่ยไม่เชื่อฟังนั้นแหละตั้งแต่อาดัมที่พระเจ้ามันลงโทษเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นดินอย่างไร ดินนี่มันมัน ต้นไม้ที่เป็นมีหนาม ทำไรเราพวกเรานั้นลำบากนี่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าที่นี่มาถึงที่ใครทำผิดลักษณะเป็นอย่างนี้แล้วรู้สึกรับโทษเกี่ยวข้องกับดินไม่เชื่อฟังใครนั่นมากยิ่งขึ้นแล้ว ที่ตรงนั้นเป็นอย่างไร เขาทำให้เขาอยู่ที่ไหนติดกับดินและก็ใช้ชีวิตไม่ได้ข้อที่สิบสอง ข้อที่สิบสองว่าอย่างไรครับ ต่อไปเมื่อเจ้า ทำนาจะไม่เกิดผลมากเจ้าจะต้อง หลบหนีและ พเนจรไป ในโลกพเนจรไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสมัยก่อนที่ที่เป็นบนดอย ภูเขา ชาวชาวไทยภูเขาที่อยู่ที่บนดอยนี่นะอยู่ที่กับที่ที่ไหนก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่เพราะฉะนั้นต้องเผาที่ภูเขาแล้วก็ปลูกอย่างนี้เหมือนหมดแล้วต้องย้ายไปก็ทำย้ายไปที่ย้ายไปที่อื่นลักษณะเป็นอย่างนี้เขาลำบากมากแต่ในหลวงของเรานี่เนี่ยช่วยดูแลให้เขาไม่ต้องย้ายไปไม่ต้องย้ายไปอยู่กับที่เวลานี้นั่นดีอยู่แล้ว แต่เวลานี้ที่ขายเป็นยังไง อยู่กับที่ที่ไหนก็ไม่ได้เลยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างนี้ลำบากมากไม่ใช่สนุกครับ อ่าบางคนอาจจะเขาไม่เข้าใจหรือสนุกแต่ไม่ใช่สนุกตายเลยตายเลย เพราะว่าดินนี้ไม่ตอบสนองแล้วอยู่ที่ไหนมันอยู่กับที่นั้นไม่ได้ไปเรื่อยๆแต่ว่าไปที่ไหนก็ตาม ไม่ตอบสนอง เพราะคาอินฆ่าอาเบล นี่แน่ไม่ดีกว่าความตายแน่นอน พูดง่ายๆเพราะฉะนั้นชีวิตของคาอินรับโทษ รับโทษ คือเป็นพื้นที่ที่เป็นเอ๊ะ ที่เขาต้องติดกับที่สำคัญที่สุดคือดินนี่แหละรู้สึกไม่เชื่อฟัง ประการที่สามใหญ่ประการที่สาม ทำให้ชีวิตของ คาอิน ต้องเป็นนักท่องเที่ยวทั่วโลก นักท่องเที่ยว เหมือนนักท่องเที่ยวทุกวันทุกเวลาอยู่กับที่ไม่ได้ข้อที่สิบสองข้อที่สิบสามถึงสิบห้า เพราะว่า ความบาปที่ฆ่าคนนั้นแหละ ทำบาปใหญ่ที่สุด เพราะว่าชีวิตของเรานี่แหละ มันถูกสร้างโดยพระฉายาของพระเจ้า ทำให้ความบาปที่ร้ายแรง ทำให้จนถึงปัจจุบันนี้เอาที่เป็นเอาพระคัมภีร์เป็นเป็นกฎระเบียบของประเทศทั้งหลายถ้าฆ่าคนเขาต้องถูกฆ่าตายประหารชีวิต เป็นเรื่องธรรมดา แต่พวกเราปัจจุบันนี้นั้นเป็นอย่างไร เหมือนเห็นเห็นแก่คนทำให้ประเทศทั้งหลายพยายามทั้งทั้งที่ฆ่าคนแล้วไม่ให้ประหารชีวิตพวกเราไม่ต้องลงโทษประหารชีวิตไม่น่าจะใช้ประหารชีวิต ดีหรือไม่ดีนั้นก็ไม่รู้แต่อย่างไรก็ตามถึงระดับนี้แล้ว สามจุดหนึ่ง ชีวิตของคาอิน ต้องไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆชีวิตรู้สึกอยู่กับที่ไม่ได้เลยนักท่องเที่ยว ข้อที่สิบสี่ แท้จริงแล้ว ถ้าหากว่าคุณพ่อไม่พอใจ ไล่ลูก ลูกคนนี้เนี่ยทันทีเป็นคนขอนฐาน รับโทษ รับโทษร้ายแรง คาอินก็รู้สึก พระเจ้าเป็นพระบิดา แต่รู้สึกทำผิดอย่างนี้แล้วพระเจ้า ไล่เขาจาก พระเจ้าคือเป็นพระบิดา รับโทษใหญ่มาก พวกเราเหมือนกันเลยครับถ้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่แล้วแย่เลย แย่เลยไปที่ไหนก็ไม่ได้ ไปที่ไหน ที่ไหนก็ตามเหมือนเหมือนดูมรณะนะเหมือนคนขอทานเท่านั้นเลย คาอินก็รู้สึกชีวิตของเขาตก ลักษณะเป็นอย่างนั้น สามจุดสอง ไม่ใช่แค่นี้เท่านั้นไม่มีผู้ปกครองและเป็นอย่างไรอันตรายที่คนนั้นตีบ้างคนนั้นฆ่าบ้างลักษณะเป็นอย่างนี้ข้อที่สิบสี่เขารู้ตัว แล้วเขารู้ตัว เพราะว่าใครก็ตามปกป้องตัวของเขาไม่ได้เมื่อกำลังอยู่ใต้อำนาจของพระเจ้านั้นแหละพระเจ้าปกป้องตัวเขาทำให้มันไม่น่าคนอื่นฆ่าตัวเองได้แต่ว่าเวลานี้มันผู้ที่ควบช่วยดูแลก็ไม่มีตัวเองต้องช่วยดูแลตัวเองทำให้ยังไงคนอื่นก็ฆ่าข้าพเจ้า ตัวเองนี่ฆ่าคนแล้ว อ่าคนอื่นนี่ฆ่าผมอย่างนี้นั่นแหละเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นเขาต้อง เป็นห่วงเลยตายแล้ว ตายแล้วเขาคิดนึกได้ว่ามันมันไม่ใช่สารภาพบาปแต่ว่าตายแล้วเอาอย่างไร ผมฆ่าอาเบลแล้วง่ายอย่างนั้นและเขาฆ่าผมต่อไป ตายแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นอย่างไร สามจุดสาม อ่า ทนไม่ได้ต้องขอร้องให้กับพระเจ้า ขอร้องให้กับเป็นอย่างนั้นแล้วอันตรายฆ่าคนนี้ฆ่าผม พระเจ้านั่นแหละรู้สึกทรงเมตตากรุณาพระเจ้าเป็นความรัก แม้แต่ใช้กันไม่ได้แล้วช่วยดูแล แม้แต่ช่วยกันใช้กันไม่ได้แล้วช่วยดูแล เขาคิดว่าโอ้อันตรายมาก มันมันมัน รับโทษนี้มันหนักพอสมควร เพราะฉะนั้นใครตามไปที่ไหนก็ตามอยู่กับที่ไม่ได้และคนนี้มันมันอันตรายที่ฆ่าผมตลอดเวลา ก็บอกแก่พระเจ้าแล้วพระเจ้าโอเค ถ้านั้นเราจะให้เป็นหลักฐานให้เขาไม่ต้องฆ่าคุณถ้าฆ่าฆ่าคุณแล้วอย่างไร เจ็ดเท่าตัวเลย <laughs> อย่างนั้น คือหมายความว่าแม้แต่คนบาปแล้วเป็นอย่างไร ไม่น่าฆ่า ถ้าไม่เมื่อกี้นี้พูดไปแล้วประเทศทั้งหลายเขาพยายามไม่ให้ฆ่าคน ทั้งๆที่ต้องประหารชีวิต นะลงโทษตัดสินว่าประหารชีวิตแต่รู้สึกไม่ฆ่าเขาเลย เออเหมือนที่พระเจ้ามันมันมัน ยอมรับที่คาอินเขา มันอันตรายเป็นอย่างนั้น คนหนึ่งฆ่าผมเอาอย่างไรโอเคไม่ให้ฆ่าคุณเลยนะ นี่เป็นอย่างนั้น แม้แต่เป็นคนบาปแล้วพระเจ้าปกป้องรักษาชีวิตของเขาขอพระคุณพระเจ้า ถ้าเราเป็นคนชอบธรรมเหมือนกับพระเจ้าแล้วนั่นพระเจ้ายินดีปกป้องรักษาช่วยดูแลให้เราอยู่ดีกินดีและสบายสบายไม่ต้องเจอโคโรนานี่เป็นอย่างนั้นแต่เราเป็นคนบาปแล้วแม้แต่พวกเรานั้นแหละเจอโคโรนามันทำลายรักษาได้เป็นอย่างนี้แล้วพวกเรานั้นแหละในใจจริงๆนั้นเป็นอย่างไรสมน้ำหน้า เป็นอย่างนั้นแต่น่าจะพวกเรากลับใจเสียไหมให้พระเจ้ามันเห็นใจพวกเรา และพวกเราไม่น่ามีปัญหา เมื่อพระเจ้า ลงโทษคาอินที่ทำผิด พวกเรารู้สึก ยามเกรงพระเจ้าเลย ยามเกรงพระเจ้าเพราะอะไร ถ้าต่อหน้าพระเจ้าไม่ระวังตัว ไม่รักษาพระบัญญัติของพระเจ้าพวกเรานั้นแหละไม่มีพระพร พระเจ้าทิ้งพวกเราถ้าพระเจ้าทิ้งแล้วพวกเรานั่นแหละรู้สึกอันตรายทางนั้นไม่ใช่อันตรายเหมือนโคโรนาเลยพวกเราอันตรายมาก เพราะฉะนั้นเราเรียนจากคาอินที่การกระทำเป็นอย่างนั้น เพราะว่าทำไมพระเจ้าลงโทษ ทำผิด พระเจ้าบริสุทธิ์ ทำผิดสกปรก ผู้บริสุทธิ์เจอ ผู้ที่สกปรกต้องตีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าเฝ้าพระเจ้าต้อง สะอาดบริสุทธิ์ พวกเราสะอาดบริสุทธิ์ไหม ทุกวันอาทิตย์เราก็เข้าเฝ้าพระเจ้า นมัสการพระเจ้า ไม่ต้องเตรียมตัวเข้าเฝ้าพระเจ้านมัสการพระเจ้าอันตรายมากเพราะอะไรพระเจ้าบริสุทธิ์พวกเรานั้นสกปรก ยังไม่เตรียมพร้อมยังสกปรกอยู่ก็มาหาพระเจ้าพระเจ้าตีเรานี้ เข้าใจไหมครับ ตีเราเพราะฉะนั้นพวกเราผู้ที่ ไปหาพระเจ้าต้องสะอาดบริสุทธิ์สะอาดบริสุทธิ์ ถ้าไม่ใช่สะอาดบริสุทธิ์ก็ไปหาพระเจ้าไม่ได้ สะอาดบริสุทธิ์ได้อย่างไร คือทาง เป็นความชอบธรรมของพระเยซูมาสวมทับกับพวกเรา เพราะฉะนั้นผู้ที่เชื่อพระเยซูเท่านั้น เข้าเฝ้าพระเจ้านมัสการพระเจ้านี่เป็นอย่างนี้ อืม ถ้าเราต่อหน้าพระเจ้ามีเป็นคนชอบธรรมคนชอบธรรมเหมือนกับพระเยซูเหมือนกับความชอบธรรมของพระเยซูและสวมทับกับผมและให้เรามีความคนชอบธรรมแล้วเข้าเฝ้าพระเจ้านมัสการพระเจ้าแท้ๆมีความชื่นชมยินดีมีพระพร มีทรงเมตตากรุณาของพระเจ้าเต็มที่ให้กับพวกเรา น่าจะพวกเราเป็นอย่างนั้น ไม่อันตราย ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ขอบพระคุณ สำหรับชีวิตของคาอิน เขาดูถูกพระเจ้า อิจฉา น้องชายอาเบล สุดท้ายเนี่ย ต้องฆ่าอาเบล เป็นคนบาปพระเจ้าไม่ใช่อยู่เฉยๆลงโทษ แต่แม้แต่ชีวิตของเขาคนบาป ไม่น่าพระเจ้าช่วยแต่ว่าพระเจ้าช่วยอยู่แล้วขอบพระคุณพระเจ้าพวกเราเป็นคนบาป น่าจะรับโทษแล้ว ไม่มีโอกาสแต่มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาส ขอบพระคุณพระเจ้า ขอให้เราเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าและเมื่อเราทำผิดต่อพระเจ้าพวกเรา รู้สึกสำนึกผิดและสารภาพบาปกลับใจเสียใหม่ให้เป็นคนบริสุทธิ์ต่อไปเพื่อเข้าเฝ้าพระเจ้าปกติ และเข้าเฝ้านมัสการพระองค์ปกติเลยขอขอบพระคุณ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ถวายเพลงอุทิศถวายตัว เพลงบทที่สามร้อยยี่สิบ เพลงบทที่สามร้อยยี่สิบ อืม เพลงบทที่สามร้อยยี่สิบ ข้อเดียวเท่านั้น ข้อเดียวเท่านั้น สามร้อยยี่สิบข้อเดียวเท่านั้น ก็ได้โปรดพร้อมกันก็ได้โปรดปราณบ้านเมืองที่ข้าอาศัยอยู่เหนือรับพรเจริญ ให้ตั้งมั่นคงพ้นทุกข์มีแต่สำราญพระสุพ้นจากศัตรูบุรุร้ายกาจห่างเหิน ขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นชีวิตของเราทั้งหลาย ความรักแห่งพระเจ้า และความสนิทสนมซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงดำรงอยู่กับผู้ที่ ตั้งใจ ติดตามพระเจ้าเพื่อไม่ต้องไปทางของคาอิน ตั้งแต่บัดนี้ และเสิร์ฟเสิร์ฟไปเป็นนิจ อาเมน ข้าคิดถึงพระวิหาร และแผ่นดินของพระองค์รักคริสตจักรพระองค์ทุกเวลาที่ซื้อมาโดยพระโลหิตเพื่อคริสตจักรของพระองค์อาทิ ฐานด้วยน้ำตา ปรนิบัติคริสตจักรของพระองค์ด้วยสุดชีวิตตลอดไป อาเมน ขอให้เรา อธิษฐานขอพระคุณพระเจ้าสักครู่ พระองค์คุ้มครองชีวิตรับคืนลมหายใจ สดชื่นทุกวัน ขอขอบพระคุณที่ทรงเมตตา ทรงรักษาโรคา หายปราณอาเมน นมัสการในเช้าวันนี้จบแค่นี้ครับรอนิดนึง เอ่ออาทิตย์นี้เป็นวันที่สิบเก้ากันยาอาทิตย์หน้าวันที่ยี่สิบหกกันยา อ่า อาจจะเรามานะไม่นมัสการคริสตจักรสวัสดีแต่ว่าผมไปที่คริสตจักรบรรพาบูแม่ฟ้าหลวง และนมัสการที่นั่น เพราะฉะนั้น เมื่อทางที่สวัสดีนั้นก็ ไม่ทำแต่เมื่อเราเทศนาที่คริสตจักรบรรพาบู นมัสการเสร็จแล้วเดินไป เดินไปหรือเกือบจะเดินเย็นเราจะคำเทศนาลงไว้อยู่ที่ ลงไว้อยู่ที่ Sawadee TV Sawadee TV ถ้าบางคนถ้าสนใจบางคนสนใจอาจจะนี่เอาไปแต่ว่าคงไม่สะดวกทำให้เรา อัด ดี วี ดี และให้ลงไว้อยู่ที่ Sawadee TV โอเค เดือนเดือนตุลานั้นก็ปกติอยู่แล้ว อ่าจบแค่นี้ครับขอบคุณครับ